สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็สิมาหาเตรียมตัว
สบายดีพี่น้อง
เตรียมเครื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเท่าไหร่พี่น้องแม่ภาษาเพิ่นสิเฮ็ดหยังสิทอดไก่บ่ ส่วนข่อยสิมาคั่วข้าวคั่วแล้วน้องสิมาตำข้าวคั่วข้าวคั่วก็ปกติก็คั่วไว้ตลอดแหละแต่อันนี้บังเอิญมันเบิดเพื่อว่าอยากใส่ลาบ อันซีนอยากใส่อิหยังหั้นนะพี่น้องก็สิมาตำไว้แล้วก็สิหาล้างผักล้างหมี่ซอยกันพี่น้อง
หลายเลย เดี๋ยวก็แกะ
เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญบ้านห้วยยางเนาะบุญกองข้าวแล้วก็สิมีผ้าป่า ทางประเทศไทยมาแน่เนาะ สบายดีจ้าก่อนสบายดีจ้า สบายดีจ้าก่อนจังให้แม่แกะขนมสบายดีจ้าปลาลุงก่อน
ไปจ้า ไปจ้า
เอา
คนมาช่วย
กินแต่ขนมอย่างเดียว
บ้าน
มาให้แม่แกะขนมให้
เอิ้นคนมาจ่อย
ลิ้นอยู่เด้อลูกเด้อแม่จะไปหาตามข้าวคั่วหาล่างพักล่างหยังเด้อ บ่แม่นหยังดอกพี่น้องจังได๋ผัดพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมาฮอดผัดก็อยากลงไปทางวัดหั้นนะ
มามาเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาเลย
มาแล้ว
ไป
มามามาล้างผักช่วยเลยเดี๋ยวแกะกระเทียมช่วยเลย
กาสีมาพาวเห็ดพี่น้องเพราะว่ามันสายเลยจังหน่อยเพิ่นมาผัดจากพากันลงวัดอีกหั้นนะก็เตรียมของอยู่ของกินเพื่อว่าญาติที่พี่น้องเพิ่นมาหั้นนะเนาะ
ใบมะกรูดมีบ่วะ
เป็นพี่น้องเขาเองเผื่อว่าเพิ่นมาเฮือนเฮาหั้นนะตั้งไว้
ใบมะกรูดแม่ใบมะกรูด
อันนี้ข้าวปุ้นจักโลนะนี่5 โลพี่น้อง ย่างไป โอ้ย ใส่กันไปไหนกันบ้าง มาให้จังลูกแม่ที่ตำข้าวคั่ว ไปไว้ข้าวคั่วแม่เย็นมันเลยมันตำยากเลยนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อันปั่นกาลูกเจ้าเห็ดแตกเบิดเครื่องปั่นแล้วก็เขาสบายปั่นเอา
ยำกินยำ
กินน้ำอีกเลย
เยอะ
อีทีแล้วมีเล็กน้อยแต่เดี๋ยวจะไหนนั่นจะได้ลิ้น อ่ะ
บ่ฮ้อนบ่ลูกหัน
อ่านเหี่ยวใจส่งเห็นยังอ่ะลูกอ่ะ นี่น้ำเอาไหม
เออแป้งแม่ทอดไก่นี่
เอาลูกเอาเบิ้งแม่สิตำข้าวคั่วนี่เอาข้าวคั่วล่างโอ้โอ้กระโปรงสาวอันคือ
ไว้ก่อน
ตำข้าวคั่วล่างพักหวีสีส้มไว้นี่
เบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้ว
เป็นมักผิกที่เขาใส่ไว้
ใส่ใส่ตัวได้
อันนั้นแหละอันเดียวนั่น
นี่ใส่ตัวนั้นแหละ
ตัวล่างก่อนอยู่ล่างธรรมดามานี่ไก่ใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ตามโต มันครับใส่เป็น
มาครับ ให้มาเนี่ยคนเนี่ย มาตัวหนักๆนะใส่ก่อน
เห็ดกระเด้อลูกเห็ดกระเด้อ
ลงมาแล้วข้าวคั่วแล้วก็ตำแล้วก็ตองเอา
พอเอาไปลงมาแล้วกับข้าวนะ
เอาไปนั่นเลย
เอง
ชื่อว่าจะ
ใช้ปลา
ซ้อมเด็กน้อยน้ำพี่น้องเลย ระวังลบ พอเมื่อกี้ก็แล่นไปซื้อปลาบ่มาฮอดเฮือนบ่ลืมซื้อปลานิลมาเห็ดน้ำกับปุ่นจะเป็นค่ะพี่น้อง
ลืม ลืมอันนี้ก็รออะไร
แล่นออกไปอีก
มันนักกับปูเด้เพราะว่าค่อยใช้กันอยู่น้ำพอ
อยากได้พักไฟเด้อไฟเสียบนะเขาบอก
ในครัวมันก็แม่นว่าตัวนี้บอก
เออมาเท่านี้แหละ
โทรแม่แถวคือถอย
โทรบอกแม่ โอ้ยเอ้ยอย่าอันนั้นกันเด้อ อย่าเห็ดกันเด้อ
นวลติดจะหล่นมายืมตีนก่อน
บ่น้อย
ห่อน้อยห่อใหญ่
เป็นนัวบ่นัวเป็นไทย
เห็นว่าอันเจ้าไปเฮิงเจ้าไก่เฮิงก็จะมาฮอดแล้วนี่เนาะ
นอนเตียงค่ะ
อยู่ในใจในวันมีชายที่ มักไก่ นี่ได้พี่น้อง
พอแหละไม่ไหว
รวมทั้งเครื่องในมันกระดูกมันหนังมัน
เก็บขึ้นก่อน มันแข็ง ไว้ทอดให้เด็กนอนมือใหม่
500 บาท เนื้อวัวสดๆ
ยังไม่ได้จ่ายเขาเลยนะ
ไม่ได้จ่ายเอาอันชิ้นมาก่อนจ่ายเงินน้ำลัง นี่ ผัดกับบ่ได้หลายปานใดเนาะ
นี่หนังนี่ยังแน่
เออมีทั้งกระดูกทั้งหนังบ่ได้หลายพี่น้องเด้ พอไปใส่เอาไปปิ้งกันหน่อยหนึ่งกับโต๊ะข่อยขั่วกินกับป๊อดน้อยหนึ่งขั่วกินมื้อเช้านี่
อย่าจกปลักไผ่เด้อลูกหล่าเด้อ พ่อแม่ให้หันให้นี่อย่าจะไปหาจกปลักไผ่เด้อลูก
คอยแหนมดูเด็กน้อยก็ได้ อันนี้ก็รวมทั้ง หนังทั้งกระดูกทั้งเครื่องใน ดิ้นอยู่เด้อเด้อ เฮ็ดเมนูไว้ลงเพลนพอบ่
คือจะบุเข้าเครื่องดอกนี่ฮะหมักมันทอดด้วยได้ไหนมันเช้าเลยไอ้หน่อยจะไปหาขายชิ้น
มันเขาหมักอิ่มไว้เนาะ สักกิโลขึ้นหลายไปสองถุง
อันนี้ทงละ2 โลทงหนึ่งครึ่ง
เออ
โล3 โลนะบ่ได้หมดเดี๋ยวมันแพงเลย
เออ
มันบ่ทัน
ว่าไปชายตลาดเนาะ
โมแมน
มาแล้วกันนะ
หมายถึงมันบ่ทันข้าวๆนี่นะ ปกติมันสิทอดวัน4 โลแล้ว
เพราะว่าลืมน้ำมันเกี่ยวแบบทอดไก่น้ำมันอีกค่ะเล็กน้อยเห็นยังวะกินน้ำกันดีๆเด้อ
ลืมทุกอย่างตายแล้ว
ยุ่มกันเด้อผมกุ้มหัวมุมมุมมุมทางในจ้ะ เออไปตามเขาขวดเห็นเรียกก่อน
หมักแล้วก็ไปทอดแบบมันจะแซ่บนะ
เออ เอาอะไรมาตองก่อน ใส่น้ำนี่ออกได้ดอกเรียกกระตุน มันแดดอยู่ซ่านนี่แดดกังเวนถึงแหบพร้อมนะสายแดดฮ้อนแฮง
น่าจะเป็นแม่ขอบใจเด้อจะแม่นมีน้ำใจแท้ๆซอยแม่เออ
สวยปะ
ผู้เอ้ยเนี่ยคันบ่ไปหับยายก็บ่ได้ซอยได้ นั่งเบิ่งเฉยแล้ว เอิ้นกระโทษ
ปวดไปเลยคน
นี่เฮ้ยทักเธอนะผู้เอ้ยมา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 พอแหละขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ไปลิ่นไป
ล้างมือไป บ่แม่นนุ่มแป้งแป้ง แป้งแป้งมันหมัก
แกงทอดไก่
เลือกไก่มันมีสีสัน
จะไปตกปลาไฟเด้อ
ก็ยังกลับนั่น ไปดึงก่อนก็เฮ้ย
เอาไปอยู่ไหนเนาะ
เออไข่เพิ่มอะไรใด พ่อแม่มันอยู่แล้วกินลูกไข่สดแห้งแล้ว
เอ้ยเอ้ย
จะมาวัน
เปิดน้ำล้างพัก ด้า น้ำพุ่ง
เซเว่น โอ้ย อ่ะก็ไม่ได้ยินมันว่ะ
มา มามา
มัน
เล่นมา
ที่เหลือในใจเดือนก็ต้องอยู่ เราต้องงวดนะงวดงวดเดี๋ยวได้หางวดงวดเด็ด ก็มันมาฟันคนแจ้งมันจะอะไร
นี่นะ ไป เล่นของใครไป โอ้ เอาใหญ่
เออลืมเอามีดลงมาตัดห่างครับ
โอเคแล้ว
เปลี่ยนน้ำไว้เลยเด้อ เปลี่ยนไว้เลย ทำไปไหนดอก ล่าง
ไป
ดีไหมบักอันนี้
ไปที่ของไหนแล้วนะ
เอาก็บอกเอาใหม่
นอนครับ
บอกเขาแล้วเขาไปจด
รอมันไม่ได้ยิน เย็นมันคือได้กับกูมันคือเบิดน้ำบอกกูเลยว่าเอากูกับกูเอากูเบิดน้ำเด้อ
เอาอย่างเอาอย่างเอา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 น้ำ
เป็นบอกน้ำกูบอกน้ำเด้อกูจะทำยังเอาเอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำเพื่อที่จะเอากูเลย
โอ้ยลงลงลง
ก็จะใส่แป้งยังสามันคือโบคือเดี๋ยวนี้
แป้งทอดกรอบ
ทอดไก่พี่น้องล้างผักแล้ว อันนี้เพราะว่าติดกระทะเบิดแป้งพี่น้อง
แป้งของแท้
แป้งติดกระทะหันบ่ติดไก่
แป้งทาหน้า
งงบ่
แป้งทาหน้า
เป็นเพราะอิหยังมันบ่ได้ติดไก่ได้มันติดก้นกระทะบ่ ทอดไก่ ไก่ตัวขลุกแป้งไว้ละ ต้องตำเครื่องกับคุณไว้ค่ะโอเคพี่น้องฮะซับหัวข่าหัวยังก่อน เตรียมใส่หม้อใบมะกรูดก่อน เฮ็ดกินพร้อมแดดๆซะทุกคนเอ้ยก็เจ้ามาจังได๋ก็นี่น้ำข้าวปุ้นเพิ่น ยังบ่นี่ซ้ำ
ใส่อีกทาน
เพิ่นสิปรุงหม้อใส่ถ่านอีก
ความผ้า
โอเคซับหัวข่าหัวยังลงไปในหม้อก่อนพี่น้องหัวสิขอกสิไข่นี่
ไปเลยตาก็
มันเข้ามาเหรอบ่นะ
เอ้าเที่ยงกันน้อย
รถมันบึ้นมา
ต้องมึงดู ต้องมึงดูเด็กจะมาบ่
ว่าเก็บภาพมันต้อง ให้ บ่ให้ทิมไปจะสอดนะ บ่มีคนเบิ่งกระซ้างเอาภูมิใจเอาลง
เองได้เปิด
กดอย่างเดียว
ลงเบิ่งลงเดียวไว้ย้อนเบิ่งเอง
มันเป็นความทรงจำเนาะ
มันไปน้องเอง
เป็นความทรงจำ
เพื่อนเข้ามาทำไมมาเลยเห็นหน้าเองเห็นเลือดเฟสเห็นอันเจ้าที่กระจิบโรงเรียนโอ้กินฮอดเฮาตะกี้เด้
ต้นโรงเรียนทางเด้มีที่สาย
คนตกมาได้อันคนตกกันหากันหกอันคนดีตะกี้เนาะ โชว์รถมันตกล่องอัน LA แกแค่ดีค่ะมันเอาเสื้อขาวต่อเสื้อคนหมด
โอ้ยเจ็บเลย ไก่น้อยไปออกมาเลย
เจ้าหล่ะเขาอายุหลายหน่อยเดียวนึง
มาทับหัวขาหัวปีนค่ะ
ถูกแล้วเปลือง
บ้านที่เป็น
ยังได้เลย
เรื่องสื่อมันถึงมาทุกคนไหน
ผ้านี่ก็ดับโลก
แรกการศึกษาต่ำตะกี้ไปโรงเรียนโอ๊ะจะทำยากระแหลมมา
หากินข้าวที่เลย
แล้วไก่ก็ เวลาเจ้าแจ๊อันศึกษาที่เราเป็น
ไข่ไข่บัว
ใส่เอาน้ำวันหนึ่งปลาขาว แล้วก็ต้องใส่ส้มอยู่เบิดแล้วได้เงินใส่เล็กแล้วจะได้โอนมาใหม่เลย เอาดูร้านไทยแน่
น้ำออกแล้วมือเปื้อนนี่
กินขนาดใหญ่
ช่วยหน้าลูกพร้อมเลยค่ะน้ำสะอาดแล้วก็ทำหัน
ยังจะต้อง
ให้มันกระปกก่อน
ผักจะไหนจะเป็นกระสอบรับอันนี้
โอ้ยมันอยู่ที่
ช่วยมันคน
เป็นไรเป็นเตากระแปด <laughs> มาแปด เอาจะหา
ลูกจะมาแข่งแดงกึ่งไล่ใหม่
ดีเนาะไอ้สองต้น
จริงจริง
แล้วก็คือสามต้น
ทั้งทอดไก่ทั้งเห็ด ครัวปลาเห็ดน้ำกระปุ้นน้องเอ้ย
ครับเพื่อนนะเนี่ยพอสีแดง
เห็นรถพี่น้องฝั่งไทยมาฮอดนี่ก็ปะเลย ปะไว้นี่เลยแล่นลงวัดกูได้ก่อน
เอามาหรอก
ขี่ก็เป็นปรากฏ
ชาติขึ้นนะคะยังส่งพักพันขึ้นยังคำเต็มเนาะ ลืม
ไปกินไปกินส่งพัก
ให้ส้มปะ
มันจะกินกับปลาเลย
ส่งแถวตลาดหาวรถเดี๋ยวคอยทักนี่แล้วคอยเข้าไปส่งนมให้
ยาน
ขาดไปใส่
ต้อง
มุนวุ่นวุ่นจักหน่อย
มันมีผ้านะ ตัดเข่งเนาะ
ฮะเด้ผ้าเอาให้นะเพน เด้ผ้าใหญ่น้ำกูซับอันนั้นกินนี่นะ
ใหญ่ตัวเนาะ
เออไม่ต้องผ้านั่น
หมอลงบ่ได้เนาะเนาะ
ปลานิลโตเฮาไปสั่งนี่เนาะ ทอดไก่สุกไปแล้วหนึ่งกระทะ
กินข้าวก่อนตาฉันจะลาย
กินกินก่อนรถ
ข้าวก่อน
ฮัลโหลนี่เด้อ
ไก่ทอดสุกไปแล้วหนึ่งกระทะ ยังอีกหนึ่งกระทะ ตัวนี้รอ เอาปลามาใส่หม้อกำลังฮ้อนยังบ่พดซ้ำพี่น้องกำลังเริ่ม เพราะเราก็ใส่ถ่านไปมากิน นี่ก็มีใบมะขี้หูดหัวข่าหัวสิไคร้น้อยหนึ่ง เดี๋ยวจังสิเอาปลาลงเอาลงแล้ว
เอาข่าลงไปเลยบ่ ไอ้มงกุฎเนี่ย
เอาลงเบิดแล้ว เออยังผักเทียมตำแล้วเลยเนาะ กำลังสิว่าลืม ติด ไก่ทอด
ผ้านี่ก็รอดนะเว้ย
เออมันร้อน ไก่ทอด3 กิโลผู้ใดนี่รวมกันเนาะทงครึ่ง3 กิโลทงละ2 กิโล จะหน่อยจากมาอันนี้มันอีกพี่น้องจัก
เอาอะไร
เออสิเริ่ม11
โมง
โมงแล้วได้
อันนี้มักพริกกับกระเทียมที่จะใส่น้ำข้าวปุ้นแหละรอต้มปลาสุกแล้วก็สิตำเนื้อปลาใส่นี่
ขึ้นมาก็ 10 โมงกว่า
อันนี้เป็นเลือด จะมาใส่ น้ำข้าวปุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ยังว่าไก่กับไก่
ไก่น่องทอดไก่ปิ้ง
เออ
ไม่พออยู่ดิเนี่ย
เลือดเนี่ยยังเจ้ายังบ่ทันเอาเข้าตู้ดิคั่วไว้หรือว่าอันนั้น
บ่ในกระทั่งนั่นแหละเลือดหม้อน่ะยังบ่ต้มปรุงหม้อน่ะต้มก่อนก็ได้เฮ้ยปรุงหม้อน้ำข้าวปุ้นต้มก่อน เอาอันน่ะจับเด้อมันฮ้อนนะคะ
บ่คือ เจ้าน้ำใส่แล้วบ่
เจ้าซะแล้วน้อยหนึง โอ้เมื่อกี้สิลาบซีนกินก้อยเนื้อ
เลือกอะไรเลยใครไปกินอะไรไม่ลึกถึงค่ะ
ใส่ดีเนาะ
น้ำมันไงค่ะไม่เอาไปถิ่มแล้ว
มืดพี่น้องเอ้ยข้างหน้ามันแดด
น้ำมันอะไร ที่แกเอาไปถิ่มแล้วไปดิ
เอ้า เอาใส่เจ้าพี่
มันแซ่บดิข้าวสิ
เอาไปจัดการ มันแล้วแต่มัก
ข้าวอีกไหม
มันมักกับป้า
เอ๊ะไม่ได้ลึกถิ่มนะ
ให้มากิน
ปลานิลอันนี้บ่ สะเพนจังมาสะเพน โอเคพี่น้องเข้าไปส่งนมให้เมื่อกี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะกาเกียมอาหาร
มาถิ่มลงเลยดิ ข้าว ว่าหันหลังที่ไหนเอาไปลึกถิ่ม
ของเขาก็มี
ทำไมเอาไม่ใช่
ข้าวปุ้นกำลังเห็ดน้ำมันอยู่ แล้วก็ทอดไก่แล้วก็ซีนงัวนี่แหละไปแล้วคลิปนี้ก็ได้มืดตื้อๆอยู่ สบายดีเด้อพี่น้อง
คันมุมีพี่น้องฝั่งไทยมากับปะเพ้า
เอออันนี้มันพาวเพราะว่าอันคำเวลาเพิ่นมาฮอดเนาะเขาก็สิได้ลงไปทางวัดเด้
พี่ของเจ้าหรือบ่
ก็เลยพาว ไปละทุกคนเอาไปส่งนมมิวกี้ก่อน สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเหรอ
กินข้าวกล้องก่อน